เมื่อไหร่ดาวจะลงน้ำก็จะเข้า
ลงปากปุ๊บ น้ำมันจะเข้า ต้องต้อง
นี่หนูลอยได้แล้ว
เอานอนตะแคงนอนตะแคงก่อนนอนสบาย
นี่หนูลอย หนูใช้เท้าในการลอยตัว โชว์เดี๋ยวหนูโชว์ให้ดู
ท่าหายใจนี้นอนนอนตะแคง
นี่ใช้เท้าลอยตัวโอ้ตกเลย
นอนตะแคง หายใจอึ๊บ หายใจ จมูกจมูก ขึ้นหายใจ
เอ้ยใช้เท้าในการลอยตัวด้วย
ไม่ถึงไม่ไม่อย่างนี้ดิ ตอนตอนอยู่ในน้ำเนี่ยต้องเอาจมูก
หนูพี่
พอขึ้นมาต้องหายใจเข้า
นี่หนูลอยตัวได้
เมื่อเราหายใจอ่ะ เฮ้ยมันต้องหายใจเข้าดิไม่ได้ออกไม่ได้เข้าออก เหมือนเราหายใจ แต่เราแทนที่จะขึ้นอย่างนี้เราขึ้นอย่างนี้
โอ้ อูตาดา
มันหายใจในน้ำเหมือนเอานอนตะแคงก่อน ยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆเอานอนก่อนนอนนอน นอนตะแคงนี่ นี่หายใจเข้า
โอ้
เข้าดิหายใจเข้า
เยอะ
จมูกออก เข้าหายใจ เฮ้ยถ้า พลิก เข้าลงหายใจที่แขนตึงไว้ทำไมนอนตะแคงนอนตะแคงก่อนนอนนี่นะอันนี้หายใจเข้าหายใจเข้าท่านี้นะเออท่านี้นะ แล้วก่อน น้ำอาจจะเข้าหูหน่อยไม่เป็นไร ไปไปดูครูไหมอย่างนี้ นอนตะแคงเห็นไหมเนี่ยเราขึ้นหายใจอย่างนี้
หนูมีเรือ อัพ
ขึ้นมาบนบกหายใจทางปาก
เดี๋ยวดู
เหมือนแล้วเหมือนเหมือนดำน้ำหายใจอ่ะอ่ะใส่ที่ปาก
เดี๋ยวหนูดูดิกิน
ยืนตรงยืนตรง แขนตึง
ขยับตัวไม่ใช่ปะ
นอนตะแคงก่อนนอนตะแคงอึ๊บนอนนี่อันนี้หายใจเข้า
ไม่หนู โอ้พอดีเลย
ลงออกจมูก ขึ้นมาเข้า
เอ็ม
ลง
ดี
โอเคเข้า ลง เยี่ยม โอเค โอเคเยี่ยมมากทีนี้